วัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องยามเช้าสวัสดีเช้าวันนี้นะครับวันนี้พระลังใหม่เข้ามาแล้วนะครับพี่ชายเมื่อวานบอกเลยว่าดุเดือดกันมากนะครับสำหรับลังที่แล้วนะครับหนึ่งลังรุ่นนี้ครับมีน้อยนะครับหนึ่งลังรุ่นนี้มีเพียงแค่50องค์เท่านั้นนะครับแล้ววันนี้นะฮะเรามาเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับเดี๋ยวมารับชมความสวยกันเลยนะครับใน EP นี้นะครับชอบองค์ไหนรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะฮะรุ่นนี้นะครับรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลนะครับรุ่นพระกิ่งนะครับนะพระกิ่งเรียกทรัพย์นะครับรุ่นนี้ครับของศิลาของปู่ศิลาเรานี่เองนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาแกะกันเลยครับลังใหม่นะครับขอภาพตัดไปตอนเรียงเลยครับเรามาแกะกัน20องค์เหมือนเดิมนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ ขอยัดตัดภาพไปตอนเรียงเลยนะครับพี่ชายแล้วเรามาแกะกันเลย นะครับตัดภาพมาที่นะครับเราเรียงวันนี้นะครับนะผมเรียงให้พี่น้องนะครับตามนี้พี่ชาย กี่องค์เอ่ยนะฮะ4 8 12 18รายการนะครับนะวันนี้ครับมาเปิดให้18รายการเลยครับพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะแต่ที่ ID Line เบอร์โทรขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนลุ้นนะครับผมคิดราคาพี่น้องเหมือนเดิมนะครับลังนี้ผมได้มาแพงกว่า 2,000 นะฮะ แต่ยังคิดราคาเท่าเดิมนะครับพี่ชายรุ่นละ400ราคาจองนะครับราคาจองนะครับราคาจองจากวัดเลยนะครับ399บาทนะครับ นี่ฮะน้องขอ 400 บาทนะครับ ได้ส่วนต่างบาทหนึ่งนะฮะ กำไรผมได้ประมาณองค์ละ20บาทนะครับองค์ละ20บาทเองพี่ชายถามว่าทำไมได้กำไรน้อยจังน้องพี่เอากำไรจากไหนผมเอากำไรจากองค์ที่ผมเปิดให้พี่น้องนะครับนะขอแค่พี่น้องอุดหนุนผมแล้วกันนะครับนะอุดหนุนผมสักองค์นะฮะแล้วก็ไปปิดองค์ที่เป็นลุ้นสักองค์นึงก็ยังดีนะครับพี่ชายนะฮะองค์ละ400นะครับนะองค์ละ400บาทนะครับราคาจองแต่ว่า399บาทนะครับพี่นะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับพี่ชายและพี่สาวนะครับที่ดูอยู่นะครับเรามาเปิดพร้อมกันครับตลับนี้ครับองค์แรกครับเช้านี้พี่ชายมาประเดิมกันหน่อยครับ องค์แรกวันนี้เปิดออกมาครับพี่ชาย นะฮะองค์แรกเปิดออกมาพร้อมๆกันครับ นะผมขออนุญาตตบ หลบไปอย่างนี้นะฮะโอ้หลบไปอย่างนี้นะครับนะขออนุญาตนะครับเพื่อได้รับชมภาพที่สวยจากพื้นหลังที่สวยนะครับนะครับพื้นหลังจะเป็นพื้นแดงอย่างนี้เลยครับนะเพื่อให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันนะครับเรามาเปิดพร้อมๆกันนะครับพี่ชาย รายการที่หนึ่งเปิดออกมาครับนะรายการอยู่นี้ครับโอ้โหรายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับโอ้โหรายการที่สวยมากพี่ชายนะฮะ มีกระดิ่งทุกองค์นะครับนะเลขค้นเบอร์575ครับ องค์ที่หนึ่งเลขค้นเบอร์575นะเป็นพระกิ่งเนื้อมหาชนวนมวลสารครับรายการนี้ผมขอ400บาทนะครับรายการนี้น้องขอ400บาทนะครับพี่ชายจะส่งให้ฟรีนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ มาลุยกันต่อรายการที่2นะครับพี่ชาย รายการที่2ครับนะผมบอกอีกครั้งครับอีกครั้งนะครับว่าเป็นรังที่2นะครับไม่มีรังที่3เลยนะครับพี่ชายราคาตรงนี้ขยับไปมากๆแล้วนะครับนะเลขคุณนี้ฮะมาเป็นลุ้นกันที่ว่าเป็นรายการอะไรครับปุ๊บโอ้โหเนื้อทองขาวพี่ชาย นะครับพี่ชายพี่สาวนะครับเนื้อทองขาวนะครับ รายการนี้เนื้อทองขาวครับเป็นรายการที่หายากมากเลยนะครับเลขค้นเบอร์503นะครับเป็นรายการที่ยอดนิยมและหายากมากมากๆอย่างนี้ฮะมีกระดิ่งนะฮะมีกิ่งทุกองค์นะครับนะพระกิ่งนี่ครับนะบอกเลยว่านะมีไว้บูชานี่ครับถูกใจแน่นอนนะครับของหลวงปู่มหาศิลาเรานี่เองนะครับนะฮะ ครับเนื้อทองขาวครับสวยๆเลยนะครับพี่ชายรายการนี้ผมขอคิด500 บาทนะครับผมขอคิด500 บาทนะครับเนื้อทองขาวนะพี่นะจัดสร้างเพียงแค่600 องค์เท่านั้นพี่นะครับจัดสร้างเพียงแค่600 องค์ในโลกเท่านั้นนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่3ครับพี่ชายรายการที่3มาเปิดกันต่อนะครับ รายการที่3นะครับเปิดออกมาครับโอ้โหเป็นเนื้อเลยเนื้อทองแดงรมดำโบราณครับพี่ชาย นี่ฮะเนื้อทองแดงลมนะฮะเนื้อทองแดงรมดำนะครับโอ้โหพี่นะฮะ เลขค้นเบอร์463นะครับเลขค้นเบอร์463นะครับนี่ฮะ อย่างสวยเลยครับพี่ชายรายการนี้ผมขอพี่น้อง400 บาทแล้วกันนะครับรายการที่3ครับต่อมาเป็นรายการที่4ครับพี่ชาย นะครับรายการที่4ครับเดี๋ยวเรามาว่าเล่าประวัติกันนะครับนะพระกิ่งนะครับหรือพระชัยวัฒน์นะครับนี่ฮะ มีมาแต่โบราณแล้วนะครับนะ นี่ฮะที่เขาเรียกว่าพระกิ่งนะครับนะถามว่า ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับช่วยในเรื่องด้านไหนบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากบูชาพระกิ่งนะครับผมบอกเลยว่านะฮะ ดีมากๆนะครับผมบอกเลยว่าดีมากครับช่วยนะครับในเรื่องการงานค้าขายเจริญรุ่งเรืองปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะครับนะมีแต่ความรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขอุดมไปด้วยโชคลาภสรรเสริมและมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและเจริญรุ่งเรืองนะครับนะฮะเพิ่มอำนาจบารมีให้กับเราด้วยนะครับโหรายการนี้ครับมัวแต่อ่านนะพี่ชายนะครับเปิดออกมาครับรายการนี้มีซองด้วยนะ เนื้อมหาชนวนเพ้นพี่โอ้โห รายการเพ้นออกนะพี่ชาย รายการเพ้นออกแล้วนะครับเมื่อวานผมเปิด 1,000 บาทแย่งกันเลยนะครับนะแย่งกันเลยนะครับรายการนี้นะครับ วันนี้ผมขอขยับขึ้นราคานิดนึงนะผมขอแค่อีก200 บาทเท่านั้นนะครับผมขออีกแค่200 บาทเท่านั้นพี่ชายนะครับนะใครถูกใจปิดนะก่อนถูกใจปิดกันมาได้นะครับมาครับรายการนี้นะครับพี่ชายรายการที่4เลยครับวันนี้ออกมาเป็นรายการที่4เลยครับออกไวมากครับเลขโค้ดเบอร์156นะฮะตอกพอนะครับตอกสอศิลานะครับตอกพอแปลว่างานเพ้นนะครับนี่ฮะ สวยๆอย่างนี้เลยครับงาน paint ออกมาเลยครับเมื่อวาน 1,000 บาทแย่งกันเลยครับเมื่อวาน 1,000 บาทแย่งเลยครับวันนี้ผมจัดในราคาโปรโมชั่นให้อีกรอบนึงครับเพื่อนะแย่งชิงกันใครไวก็ได้ผมขอ 1,200 บาทเท่านั้นบวก200 บาทนะพี่ใครไวก็ได้ครับนะปิดกันมาได้ครับรายการที่4นะครับงาน paint บอกเลยว่ายังสวยพี่ชายนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปพี่นะฮะรายการที่5ครับ รายการที่5นะครับเปิดออกมาครับพี่ชายนะฮะ ซื้อขายผมสบายใจได้นะครับบางครั้งไม่ทันต่อผมเลยนะครับผมลดให้นะครับนะครับฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามน้องจริงๆนะครับนะ รักทุกคนเลยนะครับนะวันนี้ก็พี่ชายใจดีครับเหมาเจ้าสัวไปเลยนะครับนะน้องก็แบ่งปันไปให้พี่ชายนะครับนะแบ่งปันกันนะครับนะเราแบ่งปันกันพี่นะครับชอบถูกใจรายการไหนก็ทักน้องมาได้นะครับนะทักน้องมาได้เลยนะครับมาเปิดกันต่อพี่ชายนะฮะรายการที่5นะครับ รายการที่5เปิดมาโหผิวสวยมากพี่รายการที่5ผิวสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้ออะไรพี่นะฮะเรามาชมกันเนื้ออะไรนะครับ นี่ให้ดูรอบๆกันนะครับนะ นี่ฮะผมขอเปิดดูกล่องหรือเปิดดูกล่อง ปึ๊บ โอ้โหพี่ชาย เนื้อนวะโลหะนะครับ โอ้โหเนื้อนวะโลหะขัดเงาพี่ โอ้โหเป็นการหล่อจะเขาเรียกว่าจ่าเลยพี่นะจ่าเงานี่ฮะ เลข code number 376โอ้โหพี่ นวะโลหะนะครับนะ น้อง ขอราคาเดิมพี่ชาย ขอราคาเดิมครับไม่ต่างรุ่นอื่นครับ ขอราคาเดิมเหมือนเดิมครับขอ800 บาทนะครับ ขอ800 บาทครับเมื่อวานครับลงไปไม่กี่ทีครับมีคนแย่งปิดเลยนะครับน้องขอ800 บาทนะครับนี่เราลุยไปเลยพี่นะครับลุยไปเลยพี่รายการที่5 800 บาทครับพี่ชาย นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายมาลุยกันต่อรายการที่6นะครับ รายการที่6มาเปิดพร้อมๆกันพี่ชาย <coughs> รายการที่6เปิดออกมาครับโอ้โหมาต่อเนื่องพี่ชาย เนื้อเงินหรือเปล่า เนื้อเงินหรือเปล่านะครับนะผมว่าเนื้อเงินแน่เลยพี่ชาย นะครับวันนี้ออกแต่วันเลยพี่ชาย นะออกเร็วเลยครับวันนี้นะวันนี้ออกมาองค์ที่6เลยนะครับนะ โอ้โหมาดูเลขโค้ดกันนะครับพี่ชายเมื่อวานเปิดไว้ 1,500 เองพี่นะครับเปิดเบามากนะครับน้องไม่อยากเปิดแพงครับนี่ก็ขอขยับหน่อยพี่นะ ถ้าขอขยับนิดเดียวนะครับเป็นเลขงอนะครับ เลข code number 83พี่นะฮะงองูนะครับวันนี้น้องขอขยับอีกหน่อยนะครับเมื่อวานเปิดเป็น 1,500 บาทวันนี้น้องขอเปิด 1,700 บาทนะฮะปิดได้นะโอ้โห เนื้อเงินพี่นะครับนะ โอ้โห อุ้ยเสียงเพราะด้วยครับองค์นี้เสียงเพราะด้วยพี่ชายเนื้อเงินนะครับพี่ดูสะท้อนไฟสวยมากครับพี่ดูรัศมีไฟออกเลยครับตรงนี้ โอ้โหพี่ดูครับพี่ดูรัศมีไฟนะครับนะพี่เห็นไหม ในกล้องน่าจะเห็นนะเป็นรัศมีไฟเลยพี่สะท้อนออกเลยนะครับนี่ นะฮะรายการนี้ 1,700 บาทพี่ชายรายการที่6ครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่7พี่ชาย รายการที่7นะครับน้องขอเปิดกันต่อนะครับ นี่ครับพระอยู่ที่เดิมพี่นะพระอยู่ที่เดิมนะครับผมแค่หลบไปข้างๆเฉยครับเรียงตามเดิมนะ นี่ฮะองค์ที่7นะครับนะ องค์ที่7เปิดออกมาพี่โอ้โหเป็นพระกิ่งนะครับเนื้อทองระฆังพี่ชาย พระกิ่งเนื้อทองระฆังครับรายการนี้ได้ค้นเบอร์146นะฮะโอ้โหสวยจริงนะครับรายการนี้สวยจริงพี่ชายนะครับนะองค์กำลังดีพี่ชายองค์สามารถคล้องคอให้เด็กได้เลยนะครับคล้องคอเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีนะครับนี่ฮะถ้าใครจะเลี่ยมนะครับนะเพิ่มอีก100 บาทเท่านั้นพี่ชายนะฮะเลี่ยมเพิ่ม100 บาทนะครับเลี่ยมกับน้ำเก็บผิว100 บาทนะครับเอาไปบูชาได้เลยนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะผมขอ500 บาทนะครับพี่ชายรายการนี้ผมขอ500 บาทนะครับเนื้อทองระฆังครับสวยๆเลย <coughs> มาลุยกันต่อครับรายการที่8ครับ รายการที่8เปิดออกมาครับ โอ้โหเนื้ออะไร เนื้อทองระฆังซาตินพี่ชาย โอ้โหสวยจริง นะฮะมีกระดิ่งนะครับเลขค้นเบอร์952นะฮะเลขค้นเบอร์952ครับ โอ้โหสวยจริง นะฮะสวยจริงครับพี่ชายรายการนี้นะฮะ นี่ฮะรายการนี้ผมขอนะฮะแบ่งปันพี่น้องนะครับนะผมขอ400 บาทจะส่งให้ฟรีพี่ชายนะฮะเนื้อซาตินนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปพี่นะฮะรายการที่9ครับ รายการที่9ครับมาเปิดพร้อมกันพี่ชาย นะครับรายการที่9เปิดพร้อมๆกันนะครับ โอ้โหเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเป็นเนื้อนิยมของรุ่นนี้เลยนะครับพี่ชายนะครับ สายทองแดงนะครับต้องเก็บรุ่นนี้นะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับนะบอกเลยว่ารุ่นนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งเขาเล่นกันเยอะมากนะฮะเล่นกันเยอะจริงอะเล่นเพราะเขาเป็นสายลุ้งเนี่ยฮะ ผิวสวยนะครับรุ่นนี้ผิวสวยพี่ดู เลขคนเบอร์526นะครับในที่เล่นก็เพราะเล่นผิวพี่นะครับ นี่ก็ถือลุ้งนะครับมีลุ้งวันนี้นะพี่นะมีลุ้งวันนี้เล่นกันเป็นพันนะครับหลายพันนะครับผิวลุ้งอย่างเงี้ยฮะเนี่ย นี่ฮะใครไม่เก็บนะครับนะ บอกเลยทุกพลาดนะครับผมก็เก็บนะพี่ชายผมก็เก็บนะผมตามล่าซื้อเก็บตลอดนะครับนะฮะผมตามเก็บอยู่นะครับนะหลุดๆเนี่ยฮะ เนี่ยสวยจริงพี่นะครับสวยจริงนะครับนี่ นะฮะเลยฮะรายการนี้500 บาทนะพี่รายการที่9 500 บาทนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาพี่โอ้โหมากันต่อเนื่องพี่ชาย รายการที่10นะเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์954โอ้โห โหเสียงเพราะมากพี่เสียงเพราะเลย นะครับโอ้โหพี่ดูคู่กัน คือมวลสารเนี่ยพี่นะใส่ไปนะครับ สวยจริงครับพี่ นะครับนะผมบอกว่าพระกิ่งรุ่นนี้สวยจริงนะพี่ชาย นี่ฮะ องค์นี้ก็500 บาทนะครับนะ องค์ที่10นะครับ500 บาทเหมือนกันพี่ชายนะฮะ สวยจริงพี่ชายนะพี่ชายดูได้เลยนะฮะสวยจริงนะครับนะรายการที่รายที่10นะฮะ500 บาท ต่อมาเปิดรายการที่11นะครับ รายการที่11มาเปิดพร้อมๆกันครับพี่ชาย รายการที่11เปิดมาครับโอ้โห เนื้ออะไรเอ่ย โอ้โหเนื้อนวะพี่ชาย โอ้โหเนื้อนวะออก2องค์ครับเลขโค้ด332พี่โอ้โหเกือบตองนะพี่นะรายการนี้นวะจ่าเงานะครับ เกือบตองพี่ชาย เลขโค้ดเบอร์332นะครับรายการนี้800 บาทเหมือนเดิมนะครับนะรายการนี้800 บาทเหมือนเดิมนะครับจัดสร้างเพียงแค่400 องค์เท่านั้นนะครับ400 องค์ในโลกเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะพี่400 องค์เท่านั้นนะครับส่วนเรื่องเงินจะสร้างแค่200 องค์นะครับรุ่นนี้ไม่มีรายการจองนะครับไม่มีการแยกนะครับคืออยู่ในรังเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับพี่ผมบอกเลยว่า นะฮะสุดแน่นอนพี่จะสร้างน้อยนะครับรุ่นนี้จะสร้างน้อยมากๆนะครับนะพี่นะนี่ฮะสวยๆเลยครับรายการนี้รายการที่11ครับ ต่อมาเป็นรายการที่12ครับพี่ชาย รายการที่12มาแกะกันนะครับ รายการที่12เปิดมาเป็นเนื้อ 3K พี่ชายโอ้โห <coughs> โอ้โหท่วมๆอย่างเงี้ยพี่ชายรายการนี้ท่วมๆอย่างเงี้ยนะรายการที่12ครับโอ้โห เมื่อวานเปิดไปแป๊บเดียวหมดนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์173นะครับ เลขโค้ดเบอร์173นะครับรายการนี้ นะครับรายการที่สวยมากพี่ชาย รายการนี้ผมขอราคาเดิมครับ800 บาท นะครับ800 บาทนะครับ การที่แกะบอกเลยนะครับอย่าต่อน้องเลยนะพี่ชายนะฮะเพราะน้องคิด รายการจอง แบบลุ้นน่ะน้องคิดแบบ เหมือนราคาวัดนะพี่นะครับกำไรมันได้10-20 บาทนะฮะขอน้องเถอะน้องได้กำไรจากตรงที่เปิดเนี่ยพี่ชายนะถ้าได้เลขสวยมาก็กำไรน้องอะไรประมาณนี้พี่นะครับบอกตรงๆเลยพี่ชายนะครับบอกเลยนะครับว่าตรงนี้ฮะนี่นะรายการไหนสวยน้องก็ได้นะพี่นะฮะเปิดมาครับรายการที่800พี่นะการที่12ครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเปิดเป็นรายการที่13ครับ รายการที่13เปิดมาพร้อมๆกันพี่ชาย รายการที่13นะครับ รายการที่13เปิดออกมาครับ เนื้อทองแดงครับ <coughs> เนื้อทองแดงคาบเบ้าพี่ โอ้โหสำหรับใครที่ชอบแบบเก็บสายคลาสสิกนะครับเลขโค้ดเบอร์79นะครับสายคลาสสิกต้องมีพี่นะเนื้อทองแดงคาดเบ้านะครับรายการนี้400บาทนะฮะ รายการนี้400บาทครับพี่ชายเนื้อทองแดงคาบเบ้านะครับนี่ฮะ400บาทครับรายการที่13ครับมาลุยกันต่อครับรายการที่14นะพี่ชายรายการที่14ครับนะฮะขอบคุณพี่ชายพี่สาวที่เข้ามาดูด้วยครับและในไทยและก็ทางไต้หวันนะครับไต้หวันญี่ปุ่นนะครับ อเมริกานะครับนะที่อุดหนุนน้องเข้ามานะครับนะ ฮะส่วนในไทยก็จัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะจัดส่งฟรีนะครับ เปิดออกมาครับรายการที่14ครับโอ้โห เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับผิวเข้มๆสวยๆครับอย่างเม็ดมะขามเลยพี่นะครับเลขโค้ด number 313หามเงินหามทองพี่ชายนะครับโอ้โห แต่ละรายการโหดมากนะครับนะรายการนี้เนี่ยพี่นะ400บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีพี่นะครับรายการนี้400บาทนะครับรายการที่10 10อะไร16พี่นะฮะมาลุยกันต่อครับรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ วันนี้เปิดแค่18องค์นะพี่ชายรายการที่17เปิดมาเป็นเนื้อ silver punch นะครับ silver แปลว่าเงินนะครับ punch แปลว่าแบบเหมือนแบบพิเศษเหมือนรวมอะไรเงี้ยพี่นะฮะเนี่ย นี่เนื้อเงิน silver punch พี่ชาย นะฮะเหมือนเงินนะครับเป็นเงินที่แบบว่า ไม่แน่ใจเหมือนคล้ายพวกเงินหยวกพี่ชายนะฮะเนี่ย เลขคนเบอร์359พี่ชายเนี่ยเนื้อเงิน silver punch พี่ถ้าดูก็เหมือนเงินนะครับเป็นเงิน เนื้อเงินที่สำหรับเอาไว้ทำแหวนอย่างนี้ดีกว่าพี่สำหรับเอาไว้ทำเครื่องประดับนะครับนะแต่เป็นเนื้อเงินที่ นั่นหน่อยพี่นะครับถ้าไว้ใช้กับงานหล่อ งานพุทธศิลป์ประมาณนี้พี่ชายนะฮะ เข้าทรงดัดได้ง่ายนะฮะประมาณนี้เป็นเนื้อเงินเหมือนกันเลยครับนะนี่ฮะแต่เป็นเนื้อเงินอีกแบบหนึ่งพี่ชายนะครับรายการที่ผมขอ500บาทนะครับพี่ชายเนื้อเงิน silver punch นะครับ มาดูกันต่อครับรายการสุดท้ายครับรายการที่18นะครับรายการที่18นะครับเช้านี้ยังไงก็ฝากอุดหนุนน้องชายด้วยนะครับใครจะเลี่ยมนะครับผมคิดเพิ่มแค่100บาทเดี๋ยวผมเอาไปเลี่ยมให้พี่ชายนะครับนะระบุสีกรอบได้เลยนะครับนี่ครับรายการสุดท้ายครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองระฆังพี่ชาย โอ้โหเนื้อทองระฆังเปิดออกมาครับนี่ สวยๆเลยครับเลขโค้ดเบอร์917พี่โอ้โหเนื้อทองระฆังอย่างกับกระไหลทองอย่างกับทองคำพี่ชายเนาะอย่างกับทองคำพี่ชายรายการที่500บาทนะครับรายการที่18นะครับพี่ชายนะครับถ้าสนใจรายการไหนสามารถติดต่อไปได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรได้เลยครับนะการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับสบายใจได้เช่าบูชากันน้องนะครับน้องพูดตรงๆเลยนะครับอันไหนแท้คือแท้เลยนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่นะขอบคุณมากครับ